คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง Gundam Barbatos Lupus 5 ดาวสายรอบด้านนะครับผมซึ่ง mobile suit ตัวนี้เป็น mobile suit สายแปลงร่างนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคเรามาดูกันนะข้อกำหนดในการแปลงร่างนะครับผมก็คือตัวเองเนี่ยจะต้องใช้ท่าไม้ตายครบ10 ครั้งนะครับเขาจึงจะแปลงร่างนะเอาละเรามาดู skill ในร่างแรกกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ skill ในร่างแรกนะครับขอพูดแบบสั้นๆแล้วก็รวบรัดเลยแล้วกันนะครับ skill แรกเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมจะมีการเพิ่มพลังโจมตีวัตถุเพิ่มความว่องไวเพิ่มอัตราการหลบหลีกแล้วก็ติดสถานะ barrier คุ้มครองอยู่ที่ 50,000 นะครับผมแล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ 3,000 นะครับ skill ธรรมดาที่2นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการลดพลังป้องกันธาตุวัตถุนะครับ แล้วก็มีการทำให้เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับเพิ่มความแม่นยำแบบ chain ให้กับตัวเองด้วยนะ ต่อมานะครับผม skill ธรรมดาที่3นะครับจะมีการล้างบล็อกศูนย์ความเสียหายธาตุวัตถุล้าง barrier คุ้มครองออกไปนะครับผมอันนี้จะอยู่ที่ 90% นะครับผมแล้วก็มีการเพิ่มความเสียหายธาตุวัตถุนะครับผมเพิ่มความว่องไวแบบ chain ให้กับตัวเองด้วยนะครับต่อมานะครับผม skill ธรรมดาที่4นะครับผมก็จะมีการล้างร่างแยกล้าง parry ล้าง barrier คุ้มครองของฝั่งตรงข้ามออกไปนะครับผมโอกาสติดคือ 90% นะแล้วก็จะติดสถานะ มีการเพิ่มพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบธรรมดาแล้วก็แบบ chain ให้กับตัวเองด้วยนะครับผม ท่านี้เป็นการโจมตีแบบกล้าตายนะครับก็คือโจมตีไปแล้ว HP ตัวเองจะถูกลดด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงท่าไม้ตายร่างแรกนะครับท่าไม้ตายร่างแรกนะจะมีการล้างความเสียหายแล้วก็ล้างป้องกันธาตุวัตถุออกไปด้วยนะครับล้างบล็อกศูนย์ความเสียหายธาตุวัตถุด้วยล้าง barrier คุ้มครองนะครับผมแล้วก็มีการเพิ่มพลังโจมตีธาตุวัตถุให้กับตัวเองนะและก็ล้างสถานะ ลดพลังโจมตีธาตุวัตถุออกไปด้วยนะครับต่อมานะครับผม skill ของร่างที่2นะครับ skill ธรรมดาที่1ในร่าง2นะครับผมก็จะเป็นการเล่นอัพ chain แล้วนะครับอัพพลังโจมตีธาตุวัตถุอัพความแม่นยำอัพว่องไวอัพหลบหลีกไอ้พวกนี้จะเป็นการอัพแบบ chain หมดเลยนะครับผมแล้วก็มีการติดสถานะ barrier คุ้มครองด้วยนะ ตรงนี้ผู้เล่นจะสังเกตเห็นว่าในร่างที่1นะครับติด barrier คุ้มครองเนี่ย HP จะอยู่ที่ 50,000 นะครับ damage ที่เข้าคือ 3,000 แต่ว่าพอมาเป็นร่าง2แล้วนะครับผม HP ของ barrier นะครับจะอยู่ที่ 40,000 นะแล้วก็ damage ที่จะเข้าเนี่ยอยู่ที่ 1,500 นะครับผู้เล่นสังเกตเห็นแล้วว่าเฮ้ยทำไมร่าง2อ่ะ barrier คุ้มครองมันด้อยกว่านะครับผมมันมีเหตุผลของมันอยู่นะว่าทำไมมันด้อยกว่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันนะต่อมานะครับผม skill ธรรมดาที่2นะครับในร่าง2นะก็จะไม่ได้มีความแตกต่างสักเท่าไหร่กับ ตัวร่างแรกนะครับผมทั้ง skill ธรรมดาที่2แล้วก็3กับ4นะครับผมมันจะไม่ค่อยมีความแตกต่างอะไรกันมากนะครับผม ในส่วนของท่าไม่ตายในร่างที่2นะครับผมก็จะมีการเพิ่มความรุนแรงจากร่างแรกนะครับแต่ว่าคำอธิบายเนี่ยคือมันจะเหมือนกันหมดเลยนะแต่มีการเพิ่มความรุนแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมไอ้คำว่านิดเดียวตรงนี้นะครับผมก็คือเรื่องของการโจมตีนะครับร่างแรกเนี่ยเขาจะโจมตีแค่ตัวเดียวนะครับผมแต่ในร่างที่2เนี่ยเขาจะโจมตีทุกตัวนะครับโอเคเราไปดูเรียงลำดับ skill ของร่างที่1และก็ร่าง2กันนะครับอันนี้ผมขออนุญาตอ้างอิง การเรียงลำดับ skill ในร่างที่1นะครับด้วยความที่ ร่าง2เนี่ยเขาจะไม่โผล่นะถ้าหากว่าเราเล่นตามปกตินะครับถ้าอยากให้เห็นร่าง2ก็คือจะต้องไปเล่นใน arena เท่านั้นนะครับผม
ในร่างที่1กับร่างที่2เนี่ยเขาจะเรียงเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้น ผมจะให้ดูในร่างแรกแล้วกันนะเพราะว่า ไม่สามารถที่จะให้เขาไปถึงร่าง2ได้จริงๆนะครับด้วยความที่ถ้าหากว่าคุณไม่เล่นใน arena น่ะคุณจะไม่เห็นร่าง2ของบาบาทอสเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม เอาละครับเริ่มมานะครับบาบาทอสนะเขาจะใช้ skill ธรรมดาที่2นะครับ Arm 220 มม.นะแล้วก็ Twin Mech skill ธรรมดาที่3นะครับส่วน skill ธรรมดาที่4ก็จะเป็น Sword Mech นะครับผมเนี่ยตามนี้นะฮะจะสังเกตเห็นว่าบาบาทอสอะ damage เขาค่อนข้างที่จะแรงนะโจมตีนัดเดียวก็คือ mobile suit พังเลยนะครับเป็นในลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคือเราจะไม่เห็นนะครับผม ถ้าหากว่าเราเล่นปกติอย่างเงี้ยเราจะไม่เห็นเขาเปลี่ยนร่าง2เลยนะแล้วก็ด้วยความที่ skill ธรรมดาของเขานะครับผมมันมีเรื่องของการฆ่าตัวตายด้วยนะครับ เนี่ยยิ่งโจมตีเข้าไปนะครับ HP ของเขาจะลดด้วยนะไม่ใช่แต่เฉพาะท่าไม่ตายนะที่มีการติดสถานะโจมตีกล้าตายนะครับ skill ธรรมดาของเขาก็มีการโจมตีกล้าตายด้วยนะครับผม โอเคก็อย่างที่เห็นกันเมื่อกี้นะก็คือเขาจะใช้ skill ธรรมดาที่2 3 4 แล้วก็2 3 4 วนแบบนี้นะครับในร่าง2ก็เป็นเช่นเดียวกันนะ2 3 4 2 3 4 นะครับผม ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องการปรับแต่งหุ่นนะครับผมเรามาดูวิธีการใช้เจ้า Gundam Barbatos Lupus กันก่อนนะครับผมว่าลักษณะในการใช้ของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ในการลงสนามแล้วนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะ ไอ้ตัวนี้
เป็น mobile suit ฆ่าตัวตายนะครับผมเพราะฉะนั้น เขาจะต้องจบให้ได้ในร่างแรกนะครับร่างที่2เนี่ยถ้าไม่โผล่ออกมาจะดีมากนะครับ ในร่าง2จะโผล่ออกมาในกรณีไหนกรณีที่บาบาทอสใช้ท่าไม่ตายครบ10 ครั้งแล้วเอาทีมฝั่งตรงข้ามไม่ลงนะครับผมพอทีมฝั่งตรงข้ามเขาไม่ลงปั๊บเนี่ยเขาจะเปลี่ยนร่างทันทีมาเป็นร่างที่2นะครับซึ่ง พอเปลี่ยนร่างแล้วเราทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมเปลี่ยนร่างเสร็จเขาใช้ท่าไม่ตายทันทีนะครับผมท่าไม่ตายเนี่ยจะต้องเป็นการใช้แล้วจบนะครับอันนี้คือ หลังชนฝาแล้วนะ พีคแล้วนะครับผมสุดแล้วนะในร่าง2นะครับจะเป็นในลักษณะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมบาเรียคุ้มครองนะครับผม ในร่าง2เนี่ยมันอยู่ที่ 40,000 แล้วก็ damage ที่เข้าคือ 1,500 แต่ว่าไปทดแทนของเรื่องการอัพพลังโจมตีอัพแม่นยำอัพว่องไวอัพหลบหลีกแบบ chain ทั้งหมดนะครับผม นี่คือเหตุผลของเขานะก็คือเน้นสายพลังจ๋าๆไปเลยสายพลังหนักๆไปเลยนะครับผมแล้วก็ในท่าไม่ตายร่างที่2ของเขาเนี่ยก็เป็นการโจมตีทุกตัวนะครับโจมตีทั้งหมดเลยนะ ไอตัวนี้นะครับผม ผิดจากร่างแรกนะครับผมร่างแรกเนี่ยมันจะเป็นการไล่โจมตีทีละตัวอยู่นะครับแต่ร่างที่2คือไล่หมดเลยนะครับผมโจมตีทีเดียวให้หมด นี่คือวิธีการใช้ของเขานะครับ จะต้องจบภายในร่างแรกนะร่าง2ห้ามโผล่นะครับผม ทีนี้เรามาดูเรื่องของการแต่งหุ่นกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับผม เรื่องของการแต่งหุ่นนะครับผมเรามาดูที่ part เสริมกันนะในร่างแรกนะครับผมใส่ item part เสริมเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผมคือเน้นโจมตีธาตุวัตถุบวก EN นะครับลักษณะนี้เลยนะ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องแบบวนใช้ท่าไม่ตายเรื่อยๆนะครับผม วนใช้ท่าไม่ตายเรื่อยๆนะแต่ทีนี้พอมาเปลี่ยนเป็นร่างที่2นะครับนี่ ผู้เล่นจะสังเกตเห็นแล้วนะครับผมว่า ผมยัดโจมตีธาตุวัตถุบวก 440 ไปเลยแบบนี้นะครับผม พลัง critical อันนี้ไม่เกี่ยวนะผมหา part ไม่ได้นะครับก็เลยได้ part ตัวนี้มาแทนนะก็บวกพลังโจมตีธาตุวัตถุ 440 ไปเลยนะเพราะว่าเราจงใจนะครับผมจงใจแล้วก็ตั้งใจเลยว่าพอเขาเปลี่ยนมาเป็นร่าง2แล้วเขาใช้ท่าไม่ตายลงพื้นทันทีเนี่ยคือ ฝั่งตรงข้ามจะต้องได้รับ damage จะต้องได้รับความเสียหายหรือไม่ก็พังทั้งทีมไปเลยจะดีที่สุดนะครับเพราะว่า ร่าง2นี่คือมันเหมือนกับหืนขึ้นคอแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับผม ไม่โผล่ออกมาจะดีที่สุดนะต่อมานะครับผมเรามาดูนักบินกันบ้างนะว่านักบินเนี่ยควรจะใส่คนไหนดีนะครับผม นักบินนะ โอเค นักบินที่ผมอยากแนะนำนะครับก็จะมีอยู่2คนนะครับผมแต่2คนก็คือคนเดียวกันนั่นแหละนะ อย่างแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นมิคาสกิออกัสในเวอร์ชั่นที่เรื่องของ skill นะครับผมหากขับ mobile suit ซีรีส์เดียวกันแล้วก็ EN ถึง 100% นะครับจะมีการล้างค่าป้องกันธาตุวัตถุที่ถูกเพิ่มของศัตรูออกไปทั้งหมดนะครับผมโอกาสติดคือ 30% นะครับ แล้วก็อีกตรงนึงนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะ มิคาสกิในเวอร์ชั่นที่เสียหายหนักนะครับผมอันนี้ก็เมื่อโจมตีโดนศัตรูนะครับจะมีการล้างเพิ่มค่าป้องกันธาตุวัตถุศัตรูออกไปทั้งหมดนะครับโอกาสติดคือ 25% นะครับผมสองร่างนี้นะคือผู้เล่น ชอบร่างไหนก็ใส่ได้นะครับผมความพีคของเขาก็จะพอๆกันนะครับถ้าจะให้ใส่ตรงตามซีรีส์นะครับก็คือจะต้องใส่2คนนี้น่าจะดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าคนอื่นใส่ไม่ได้นะใส่ได้นะครับผมอันนี้ผมแค่แนะนำเฉยๆนะ ที่ผมใส่มิคาสกิไปนะครับผมมันมีเหตุผลอยู่ก็เพราะว่าผมต้องการ BM นะครับ BM ของมิคาสกินั่นเองนะก็จะมีเรื่องของ การลดค่าป้องกันธาตุวัตถุของฝั่งตรงข้ามนะครับที่มีการหลบหลีกสูงสุด1ตัวนะครับผม ทีนี้เรามาดูลักษณะในการเล่นของเขานะครับเอาแบบเบาๆแล้วกันนะครับผมไป โอเคครับมาดูกันนะลักษณะในการเล่นของบาวาทอสตัวนี้นะครับเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเขาเป็นตัวที่ คือฆ่าตัวตายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่าไม่ตายหรือ skill ธรรมดาที่4เนี่ยเวลาเขาโจมตีออกไปนะครับเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า HP เขาจะลดนะครับผมเพราะฉะนั้น barrier นะครับเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ ชีวิตของ mobile suit ตัวนี้มากนะหรือไม่นะครับผมผู้เล่นเนี่ยก็อาจจะหา mobile suit นะครับผมที่คอยคุ้มครองไม่ให้เขาเสียชีวิตหรือพังก็ได้นะอันนี้คือ peak แล้วนะครับผมก็คือHP เขาเหลือแค่1แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับผมตัวเขาอ่ะจะต้องจบให้ได้ในร่างแรกนะครับอย่าให้มีร่าง2นะถ้ามีร่าง2แปลว่าเต็มกลืนแล้วนะครับผม โอเคอันนี้ก็จบนะครับเป็นในลักษณะนี้นะฮะ สรุปเลยนะครับผม Gundam Barbatos Lupus รอบด้านสายแปลงร่างตัวนี้นะครับผมความเก่งของเขาอะจะอยู่ที่ร่างที่1นะครับเขาจะไล่โจมตีทีละตัวนะตั้งแต่ mobile suit แนวหน้าไป ไล่เลียงเลยนะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าหากว่าเขาไม่สามารถที่จะจบภายในร่างแรกได้นะครับผมใช้ท่าไม่ตายไปครบแล้ว10ครั้งนะครับเขาก็จะเปลี่ยนร่างทันทีนะซึ่งพอร่างที่2ลงมาแล้วเนี่ยจำเป็นจะต้อง ใช้ท่าไม่ตายแล้วจะต้องเกิดความเสียหายนะครับถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้เกิดความเสียหายไม่ได้รับความเสียหายเลยอันนี้ถือว่าทีมเราเนี่ยรับไม่ไหวแล้วนะครับผม damage ของบาบาทอสตีไม่ถึงนั่นเองนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สรุปก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงของ skill บาบาทอสลูปัสเล็กตัวนี้นะครับผมพอมีการปรับปรุงความสามารถของบาบาทอสขึ้นมาใหม่นะผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยมันน่าจะ อยู่ในสนาม arena ได้ นานมากขึ้นหรือเปล่าหรือเขาโจมตีแล้วคือมันจะมีการติดทะลุหรืออะไรแบบนี้เข้าไปนะครับเดี๋ยวเรารอดูคลิปการปรับปรุงในรอบหน้าต่อไปนะครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ